วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน
ตัว วันนี้เราก็จะไป เที่ยวภูน้ำร้อนกัน ก็ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ก็ไปดูกันเลย
เมื่อเช้านี้ขับไปนะ
อ๋อไอ้ ไอ้ ติดมาก ก็ไม่ใจไปนะ เยอะไปพอแล้ว เราเพื่ออะไรดีอ่ะ ก็ เราก็จะถึงแล้วอีกแค่แบบนิดเดียวแหละเราก็วิ่งมาเหนื่อยมากตั้งแต่หนองหญ้าปล้องมาถึงภูน้ำร้อนก็รู้สึก เหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง ก็จะถึงจุดมุ่งหมายของเราแค่ประมาณ
เนี่ยแล้วเดือนนี้แหละ
ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวไปพูดน้องแงงน้องแงงหรอเนี่ย ไม่ใช่
ตอนนี้บีลงไปเลย
บีเป็นหน้าเข้าบีภูเขาไม่ใช่นั่นลงไปก่อนเลย โอ้โหที่ถึงเลยข้างหน้าเลย
น้ำมันไหล
ใช่ป่ะ
หน้าไหนเนาะหน้านี่มีคนลง
เงียบมากอ่ะ
ห้ามเอาเท้าแช่นี่
มันมีน้ำแช่ไหม
ไม่น้ำว่ะ
เนี่ย
ปั๊ด นี่ดูไอร้อนฝั่งนู้นดิ
เพราะว่าตบมือเนี้ยมันจะดังมันจะร้อน
ถูกได้ยังไงไม่เข้าใจ
เขามันจะพุ่งไม่เหรอแล้ว
เออ
มั่วมั่ว
มันพูดจริงมันไม่ได้ยินความเสียงอ่ะ
เฮ้ยมันไอ้นี่มากกว่าเก่าแล้วอ่ะแต่ก่อนมันดีกว่านี้
พี่คะ พี่ตบแค่เฉพาะตรงหน้าศาลค่ะ
เจ๊
นู่นนะ โอ้ย หน้าแตกเลยนี่
น้องบอกอะไรนะ
ตบแค่ตรงหน้าศาล
ไปเดินเดินไปเดินไป
เราต้องไปไหว้ดิไป
ไปไหว้พระกันปะ
เฮ้ยเจมส์กลับไปซื้อดอกไม้กัน
น้ำไหลน้อยเนี่ยเขาไม่ยอมเปิด
เจมส์
แม่ ซื้อมาละ
เออ
อะไร
โอ้ยเปล่า
น้ำไม่ถอน
กำละเท่าไหร่วะกำละ
10 บาท
ลองถอนนี่10 บาท
หน้าพอดีเลย
พี่เอาสองละ
ใครเปิดวะ ใครเปิดวะ
ใครเอาใครเอา
อ่ะน้อง
โมเอามา
สองกำ เอาดอกไม้ให้เห็นเลยปะ
เป็นคนที่จิตใจเมตตากรุณา
น้ำกลัวน้ำมึงนี่ใครเปิด
น้องนี่เขาเรียกศาสตร์อะไรอะ
ศาลเจ้าแม่ดาวเรือง
เราก็จะไหว้ศาลกันครับ
ไอ้นี่ไงเมื่อเช้าว่าไอ้นี่
ใครวะ ไม่รู้
โหด้วย โหดบรรพาบ้านมาเป็น
มันมีโหดทุกบ้านเลยเชื่อเลยเขา
เดินไปดิ เดินไปดิ
ไอ้บี้มึงจ่ายตังค์ให้กูด้วย กูมีแบงค์20
เดี๋ยวกูให้ท้องนะ น้องสาวเขาแม่เขานั่นแหละ ไม่นั้นโดนไปแล้วบาทเอาไป แช่ป่ะแล้วมันแอบว่ากระสุนมันหมด ถอดดิ ไม่ใช่ดินานๆมาที มาหนูดิไปไหนวะ เอาดิใครเดี๋ยวแช่เปล่า มันขายแช่ไหมเนี่ย ขาย
อันนี้ก็น้ำพุร้อนนี่มีคนมาเยอะนะครับ
ก็มีมาเรื่อยๆครับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะนิดนึง
แล้ว เปิดทำการใจกี่โมงครับเนี่ย
เปิดตอนเช้าประมาณ7 โมง8 โมงก็เปิดแล้ว
แล้วก็ มาทุกเปิดทุกวันนะครับ
ทุกวันครับมันธรรมดาก็เปิด
แล้วน้ำนี่ประมาณอุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิอยู่ในบ่อนี่47ถ้าไหลลงมานี่อยู่สัก40ที่แช่เท้านี่นะประมาณ40จะแช่ได้
แล้ว
ปกติ
ศาลนี่ มีคนมาสักการะเยอะ
เยอะครับเยอะบางทีก็ถูกหวยมั่งขอพรอะไรสำเร็จอย่างเงี้ยประมาณนี้
แล้วความเป็นมาของศาลเนี้ยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่มีใต้สมัยปู่ย่าตายาย
แล้วนี่ ต้มไข่สุกไหมครับน้ำเนี่ย
ไม่สุกครับไม่สุกอุณหภูมิมัน47ไม่สุกครับ
ถ้าเอาไข่เราไปแช่น้ำจะสุกไหม
ไม่สุกเหมือนเดิม
อ๋อ
เนี่ยเราเอาไข่มาต้มที่สุกเปล่าเมื่อกี้ก็ถามมาต้มไข่สุกเปล่า
โอ้โหพี่จะสุกไหมอย่างมาตูมเฮ้ยหมูมันหลก
สวัสดีค่ะ นี่คือพี่สุขสมบุญมานะคะ เป็นผู้ดูแลที่นี่อะค่ะ หรือเรียกพี่สมค่ะอีกอย่างพี่คะช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของที่นี่ได้ไหมคะ
ที่นี่เป็นบ่อน้ำแร่ น้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้อง เป็นที่นี่คืออุณหภูมิของเราไม่เยอะ 47 องศาแต่ดื่มได้ครับที่เนี้ยเป็นน้ำประปา เป็นน้ำประปาเข้าหมู่บ้านด้วย
โหเป็นน้ำประปา
แล้วก็คือชาวบ้านก็เอาไว้กินเอาไว้ใช้
แล้วน้ำที่นี่จะไม่แห้งอะไร
ไม่มีแห้งครับคือชั่วโมงหนึ่งผุด 6,000 ลิตรต่อ1 ชั่วโมง จะมีน้ำตลอดปีครับที่นี่ไม่ว่าหน้าไหนหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวมันจะมีน้ำตลอดปีคือจะล้นอย่างนี้ตลอด
แล้วอุณหภูมินี่จะเท่ากันตลอดเลยไหมคะ
จะอยู่อุณหภูมินี้ตลอดครับ47ตลอด ถ้ามันล้นถ้ามันผุดเยอะขึ้นก็มันก็จะล้นออกนี่ครับถ้าเราปิดอย่างอื่น
แล้วอุณหภูมิในบ่อกับที่แช่เท้าค่ะ อุณหภูมิเท่ากันไหมคะ
ที่แช่เท้านี่น่าจะอยู่เหลือ 40ครับที่เคยวัดนะเพราะว่าอยู่ในบ่อนี่มัน 47 เพราะว่ามันไหลมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือธรรมชาติของมัน
แล้ว
อุณหภูมิจะจางลง
แล้วกินดื่มได้ทุกที่เลยไหมคะ
เนี่ยในบ่อนี้ดื่มได้เลยครับเพราะว่าชาวบ้านก็ใช้หุงข้าวทำกับข้าวได้เลยในบ่อนี้
แล้วที่อื่นล่ะคะ
ที่อื่นไม่มีครับมีที่นี่ที่เดียว200กว่าแห่งในประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวที่ดื่มได้ที่เขาตรวจสอบมานะ ตรวจสอบมาเรียบร้อยคือที่เนี้ยอยู่ในเกณฑ์น้ำดื่มอนามัยโลกเลยเหล็กสังกะสีทองแดงโพแทสเซียมโครเมียมอะไรพวกนี้อยู่ในเกณฑ์น้ำดื่มอนามัยโลกเลย
พี่เป็นคนในท้องที่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับเกิดที่นี่เลย และผมเป็นคนดูแลที่นี่คือเป็นได้รับขึ้นมาให้ดูแลที่นี่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลที่นี่
ดูแลคนเดียวเลย
ครับข้างบนบ่อกำเนิดที่เดียวข้างล่างก็จะมีน้องผู้หญิงดูแลอีก2 คน
แล้วเด็กๆที่มาเนี่ยค่ะ คือเขาจ้างมาหรือว่าน้องสมัครใจกันมาเองคะ
น้องเขามาขายแบบหาเงินไปโรงเรียนครับไปโรงเรียน
แล้ววันปรับขายแค่เสาร์อาทิตย์เหรอคะ
ใช่จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
แล้วช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ว่า
ไม่มี
ไม่มีคนขาย
ไม่มีครับไม่มีเด็กๆไม่ขึ้นมา
แล้วเขาจะเอาดอกไม้ที่ไหนไหว้ศาลคะ
ก็ไม่มีบางทีก็ซื้อมาเองก็ส่วนใหญ่จะมีขาประจำครับที่มาที่ว่าดูแลรักษาสุขภาพจริงๆนะเพราะที่นี่มันเป็นน้ำแร่ที่ว่าแบบดีอ่ะคนก็มาแช่ง่ายเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย
ประโยชน์ของมันคืออะไรบ้างคะ
ก็แก้เหน็บแก้ชาแก้นิ้วล็อกอะไรพวกนี้ได้หมดพวกเหน็บชาเมื่อยอะไรพวกนี้ส้นเท้าแตกก็ได้
แล้ววันหนึ่งคนมาเยอะมาก
ถ้าวันธรรมดาจะน้อยครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์จะค่อนข้างเยอะนิดนึง
ถึง100 คนไหมคะ
เกินครับบางทีเกินอย่างวันเสาร์นี้ก็บางทีมาสัก80-90 คนอย่างเงี้ยวันอาทิตย์ก็จะเป็นสักเกือบ200แล้ว
ค่ะ
ถ้าวันหยุดนะครับจะเลิกจะเยอะนิดนึงครับอย่างเช่นปีใหม่สงกรานต์อะไรเงี้ยเยอะ
แล้วเวลาเดินทางค่ะ เราเดินขึ้นมาด้วยทางเท้าหรือว่าเราเอารถขึ้นมาได้ไหม
ก็ถ้าจะเดินทางเท้าก็เดินได้ครับ400 เมตรเดินขึ้นมา400 เมตรเดินกลับอีก400 เมตรหรือว่าจะนั่งรถรับจ้างก็ได้มันจะมีรถรับจ้างขึ้น10 บาทลง10 บาท
ค่ะงั้นหนูขอบคุณ
ครับผม
ครับวันนี้เราก็มาเที่ยวพุน้ำร้อนกันแล้วก็จะถามความเป็นมาของที่ละโดยมัคคุเทศก์น้องของเราครับน้องครับเวลาทำการเปิดที่นี่ประมาณกี่โมงครับ
7 โมงค่ะ
แล้วเปิดทุกวันนะครับเนี่ย
ทุกวันค่ะ
อ๋อ
น้องคะแล้วทำไมเขาถึงไม่ให้แช่ตัวในบ่อน้ำเนี่ยคะ
พวกชาวบ้านเขาใช้อาบใช้กินกันนะคะ
แล้วที่น้องมาขายดอกไม้นี่เขาจ้างมาหรือมากันเองคะ
คือมากันเองค่ะ
แล้วรายได้จากขายดอกไม้ได้เดือนละเท่าไหร่
แต่ถ้าเป็นผู้ยังพวกวันพวกเทศกาลประมาณเกือบหมื่นนะคะ
แล้วจริงไหมที่ว่าเวลาตบมือแล้วน้ำพุมันจะพุ่งขึ้นมา
มันแค่พุดลงแจกฟองอากาศอะค่ะ
แล้วมีคนเชื่อมีคนศรัทธาศาลนี้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
มีการแก้บนหรือว่ามีการขอพรกันไหมคะ
มีค่ะ
แล้วการเดินทางขึ้นมาที่นี่เดินทางยังไงอะคะ
เขาก็จะเดินประมาณ400 เมตรค่ะ
แล้วมีการใช้รถขึ้นมาหรือว่าห้ามหรือว่าไงไหมคะ
ห้ามค่ะ ต้องเอารถให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทำไมเขาถึงไม่ให้เอารถขึ้นมาเนาะรู้ปะ
ก็เขาไม่ให้เราขึ้นมาเพราะว่าทางมันแคบแล้วก็มันจะสวนทางกันนะคะ
แล้ว ต้องปรบมือกันเลยไหม
อันนี้มันเป็นเหมือนน้ำมันคือออกมาจากทางนี้
ใช่ไหมมันเหมือนน้ำมัน
เหมือนน้ำมัน
มันกระจายกระจายเรื่อยๆเลยอะ
เหมือนน้ำมัน
มองมากเลย
มาตบมือเจ
น้ำมันออกจากตรงเนี้ยเหมือนน้ำมันเลยตรงเนี้ย
พูดจริงมารู้แต่เช้า แค่นี้เหรอมึงมาทายแค่นี้เหรอ
น้ำพุร้อนของเราขอจบเพียงเท่านี้
ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อทุกอย่างสดใสอะไรอะไรก็สีชมพู yeah ที่ไหนเมื่อไรใครๆก็รู้ แค่ใจดวงนี้เป็นสีชมพู
เราเพื่ออะไรดีอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากบอกรักผัว
เจมส์